สวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับ ยันต์ชาแนลวันนี้ มีเมนูแกงไก่ใส่หยวกครับ นี่ครับ แกงไก่ใส่หยวกใส่วุ้นเส้นนะครับ แกงไก่บ้านไก่เมียงนะครับ นี่ครับ มีตับครับนี่ตับพี่น้อง ตับตินใหญ่ๆเนาะ นี่ตีนไก่ตีนไก่เขาเนาะ อ่าตน้ำลายแตกครับน้ำลายแตก น้ำแกงเขา น้ำลายแตก น้ำลายแตกครับน้ำลายแตกครับ น้ำลายแตกอีกแล้วครับพี่น้องพอน้ำแกงเขาดอกป๊าดครับ กินข้าวข้าวนึ่งกันฮ้อนครับพี่น้องครับพอไก่ข้นๆครับไก่บ้านไก่เมียง นี่ครับแกงไก่ใส่หยวก มาเด้อครับพี่น้องครับ มากินข้าวเจ้าข้าวงายกับยันต์ชาแนลครับ นี่ครับป๊าด สดน้ำมันฮ้อนนะพี่น้องเนาะ มาครับกินข้าวด้วยกันครับ ครับผมสวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ วันนี้ป้าพี่น้องตีทำงานครับ วันนี้ทำงาน กินข้าวที่ห้องทำงานนะครับ มีเมนูแกงไก่ใส่หยวกครับพี่น้องครับนี่ครับมาเด้อครับ ทักทายกันโดยเมนูแกงไก่ใส่หยวก เข้ากับบรรยากาศอากาศเย็นๆครับ โอ้ยน้ำลายแตกครับมาครับ กินข้าวด้วยกันครับ น้ำแกงหม้อครับ หอมครับ หอม หวาน นี่ครับหยวก หยวกกล้วยแกงต้นกล้วย ข้าวนึ่งร้อนๆครับ อุ่นๆ มาเด้อครับพี่น้องครับมาเด้อครับ เนื้อไก่ครับ เนื้อไก่ ติดหนังไก่นี่หนังไก่ เอ่อเหมาะ จ้ำน้ำแกงครับ อ่าฮะ เหมาะชื่นใจ อีกาเหมาะเด็ดขาด บ้านพี่น้องกินข้าวง่ายกับอย่างกันครับ เข้ามาคอมเมนต์บอกกันได้เด้อครับกินข้าวง่ายกับหยังเพื่อยันชาแนลจะได้ไอเดียไปเนี่ย เมนูลงคลิปตรงนะครับ มาครับนี่วุ้นเส้นครับวุ้นเส้นหยวก หวาน จวกจวกหวานจวกจวก ตับครับตับพี่น้อง อืมหือ ชื่นใจ วันนี้วันหยุดนะครับ วันหยุดอยู่ห้องทำงานคนเดียวครับ กินข้าวคนเดียวครับ อร่อย นี่กระดูกกระดูกอ่อนครับขาวๆเนี่ยครับกระดูกอ่อน กรุบกรอบเหมาะครับ อืม อ่าต่อ มาติดนี่ครับพี่น้องครับ หนัง เหลือง เนื้อไก่ กระดูกอ่อน มาครับ แกงไก่ใส่หยวก ไก่เมียงไก่บ้าน พะเยาวันนี้รู้สึกว่าอากาศเย็นครับ แต่ว่าอากาศร้อนครับวันนี้เย็น เย็นเยียบครับเย็นเยียบ ขอขอเชิญนะครับป้าแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอานะครับ มีโครงการมีทริปจะขึ้นมาภาคเหนือนะครับขอช่วยแวะจังหวัดพะเยานะครับ จังหวัดพะเยาเป็นจังหวัดน้อยๆนะครับแต่ก็มีความสวยงามมีความ เป็นเอกลักษณ์นะครับ มาแอวกว้านพะเยาตอนนี้เปิดก็มีจัดงานดอกไม้บานที่กว้านพะเยานะครับดอกไม้งามๆครับ ดอกไม้ต่างประเทศก็มีครับดอกไม้ ดอกทิวลิป สวยๆมาถ่ายรูปมาเซลฟี่กันนะครับขอเชิญนะครับมาแอวจังหวัดพะเยานะครับ มาดีไก่ไปไก่มาอย่างเดียวเด้อขอให้ช่วยแวะด้วยนะครับ มาเด้อครับแกงไก่ใส่หยวก ตับ หนึ่งจับน้ำแกง อืม อืมแกงก็เหมาะ อืม เอาละครับลงคลิปมาได้ทักทายพี่น้องนะครับเดี๋ยวพี่น้องจะ ลืมไปแห่นะครับไม่ได้ลงคลิปนะครับเดี๋ยวมีเมนู เด็ดๆจะเนี่ยวิธีการลงคลิปให้พี่น้องท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้กันครับขอบคุณครับ เหมาะเด็ดขาด